สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
สรุปราคาทองวันนี้วันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สรุปราคาทองวันนี้วันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังเช้านี้ สมาคมค้าทองคำประกาศราคาทองครั้งที่หนึ่ง เปิดตลาดเมื่อเวลา เก้านาฬิกาห้านาที ปรับตัวเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แต่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ครั้งใหม่บริเวณ สี่หมื่นเก้าพันสามร้อยห้าสิบ บาท หลังจากวันเสาร์ราคาซื้อขายคงที่ไม่เปลี่ยนแปลงจากวันศุกร์ ส่วนสัปดาห์ที่แล้วราคาทองคำปรับตัวเพิ่มขึ้นมากถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท โดยตลอดทั้งวันนี้ราคาทองปรับทั้งหมด สิบเอ็ด ครั้ง ประกาศครั้งสุดท้ายเมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีปรับขึ้น ห้าสิบ บาท รวมแล้ววันนี้ปรับลง หนึ่งร้อย บาท ส่งผลให้ราคาทองล่าสุดอยู่ที่ทองรูปพรรณขายออกบาทละ ห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ฐานภาษีบาทละ ห้าหมื่นแปดสิบแปดจุดหกสี่ ทองแท่งขายออกบาทละ ห้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย รับซื้อบาทละ ห้าหมื่นหนึ่งพัน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ